สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องมุก Channel นะคะ วันนี้มุกจะพามากินอาหารรัสเซียนะคะ This is อ่าอันนี้เขาเรียกว่า buckwheat ค่ะ เป็นข้าวนะคะ ข้าวสามเหลี่ยมนะคะ อร่อยมาก เป็นคล้ายๆข้าวกล้องนะคะ กินแล้วสุขภาพดี อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซอสนะคะ แล้วก็คนรัสเซียเขาชอบกินอันนี้นะคะ บอค่ะ บอเขาจะทำนะคะ กับข้าว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยู่รัสเซียเขาก็จะกินขนมปังโฮลวีตนะคะโฮลวีตแล้วก็สลัดตัวนี้อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยมาก เขาก็จะใส่อันนี้ลงไปนะคะ มะเขือยาวแหม แล้วก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็แตงกวาค่ะ แล้วก็ผักชีบ้านเฮานะคะผักชีค่ะหอมหอม <laughs> เป็นตาแซบอีหลีค่ะ โอเคสำนี้ก่อนนะคะ ผู้ใดที่ใครที่ชอบคลิปของมุกนะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายด้วยคุกกี้โฮลวีตนะคะ อร่อยมากนะคะ กินแล้วสุขภาพดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ